สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเมนูขนมปังทูน่ามายองเนสมาฝากกันนะคะ จำได้ว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานขนมปังชนิดนี้มาก เห็นที่ไหนต้องซื้อค่ะ โดยเฉพาะตอนเช้าเดินทางไปโรงเรียนนะคะ เห็นที่ไหนก็ซื้อแล้วก็ทานคู่กับนมนะคะ เป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้นมอุ่นนะคะ เทลงไปในถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยยีสต์ผงสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆจะคนทั้งสามอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะพักเขาทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ จนกว่าเขาจะขึ้นเป็นโฟมนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นในชามผสมนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเทแป้งขนมปังลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็จะผสมแป้งกับเกลือเข้าด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นเราจะเทไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของยีสต์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะผสมตัวของเหลวกับของแห้งเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากทุกอย่างเริ่มเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็จะทำการนวดแป้งด้วยมือนะคะ พอเริ่มเข้ากันแล้วเราก็จะใช้เนยจืดนะคะ อุณหภูมิห้องนะคะ เราก็จะผสมเนยนะคะ กับตัวแป้งโดเข้าด้วยกันนะคะ ตอนแรก texture ของแป้งเนี่ย ของแป้งโดเนี่ยอาจจะดูแฉะนิดหน่อยนะคะ แต่ให้เพื่อนๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนผสมของเนยก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในตัวแป้งโดนะคะ หลังจากนั้นเราจะย้ายเขามานวดต่อบนเคาน์เตอร์นะคะ ถ้าแป้งเพื่อนๆแฉะไปเนี่ยโรยด้วยแป้งนวลได้นะคะ แต่ว่าอย่าโรยมากนะคะ เพราะว่าถ้าแป้งแห้งเกินไปเนี่ยจะทำให้รีดแป้งยากนะคะ เราก็จะนวดต่อไปเรื่อยๆประมาณสักห้านาทีนะคะ ไม่ต้องนวดให้ขึ้นฟิล์มหรือว่าอะไรนะคะ นวดให้แป้งเนียนนะคะ ก็พอถือว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะรวบเขาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แป้งก็จะไม่ติดมือแล้วนะคะ ถ้าเรานวดได้ที่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งเอาไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่า double inside นะคะ ระหว่างรอเราก็จะมาทำส่วนผสมของทูน่า เราจะใช้ปลาทูน่านะคะ เอาน้ำออกนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยมายองเนสนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมส่วนของทูน่ากับมายองเนสให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครชอบแครอทหรือว่าหอมหอมหัวใหญ่นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ แต่ในสูตรนี้เป้ไม่ได้ใส่นะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ แป้งของเราก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือเนี่ยกดๆลงไปไล่ลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเขามาแผ่ออกบนเคาน์เตอร์ แล้วก็ไล่ลมอีกรอบนะคะ ค่อยๆแผ่แป้งออก เราก็จะรวบขอบๆนะคะ มาตรงกลางนะคะ หลังจากนั้นก็จะพับเขาค่ะ แล้วก็จะรวบเขาเป็นก้อนกลมๆอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะแผ่เขาออกนะคะ เพื่อที่เราจะรีดแป้งนะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆรีดแป้งนะคะ เป็นทรงกลมนะคะ หรือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมของทูน่าที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ให้ทั่วแป้งโดนะคะ แล้วก็ทิ้งขอบไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะม้วนนะคะ ตัวแป้งนะคะ ม้วนแล้วก็เก็บปลายนะคะ ม้วนแล้วก็เก็บปลายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงขอบด้วยค่ะ แล้วก็จะพับขอบมาข้างในนะคะ แล้วก็ม้วนแป้งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายนะคะ แล้วก็จะบีบปลายเพื่อเก็บปลายนะคะ แล้วก็จะม้วนเขาสัก สองสาม ทีค่ะ แล้วก็เก็บปลายข้างๆทั้งสองข้างด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดแป้งนะคะ ให้ได้ทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆค่อยๆตัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆตัดแรงเนี่ยไส้อาจจะทะลักได้นะคะ ก็ค่อยๆตัดเนาะ แล้วเราก็จะนำเขามาเรียงนะคะ บนถาดที่รองด้วยกระดาษไขค่ะ ก็จะได้ขนมปังลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะพักเขาไว้นะคะ อีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ แป้งเขาก็จะขึ้นมาอีกค่ะ แล้วเราก็จะทาหน้าขนมปังนะคะ ด้วยไข่นะคะ ถ้าใครไม่ต้องการให้สีขนมปังเข้มเกินไปเนี่ย สามารถทานมได้นะคะ แต่เป้เนี่ยชอบขนมปังที่มีสีเข้ม แล้วก็มีความมันของไข่นะคะ ก็เลย ทาด้วยไข่นะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามด้วยงาดำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาเข้าเตาอบนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาไว้ก่อนด้วยนะคะ เราก็จะอบเขาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆต้องเช็คดูด้วยนะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านเนี่ยไฟแรงไม่เหมือนกัน ขนมปังของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักเขาให้เย็นบนตะแกรง ถ้าเพื่อนๆชอบทานขนมปังประเภทนี้ก็อย่าลืมลองทำกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยฝากไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ